ซึ่งในนิยายครับก็บรรยายว่าทั้งสองเนี่ยใกล้กันจนสามารถได้ยินลมหายใจของอีกฝ่าย สวัสดีครับพบกับช่องยุทธจักรนิยาย วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่าสรุปเหตุการณ์ต่อจาก EP ที่2นะครับเหตุการณ์จะเป็นยังไงนะครับก็ฝากทุกคนติดตามกันต่อไปสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ดู EP ที่2หรือว่าเริ่มต้นดูก็อย่าลืมไปดูนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจเอาสำหรับ EP ที่3นี้นะครับเปิดเรื่องมาที่ทางเหนือของเขาเซียนซานนางเอกเนี่ยที่กำลังหนีจากการขโมยยาของประมุขหานก็ได้มาถึงถ้ำที่เยียนอิงโจอยู่แต่สิ่งที่เจอครับก็คือพบว่าถ้ำน่ะว่างเปล่าไม่มีใครอยู่เลยนางเอกก็บ่นขึ้นทำนองว่าเจ้านี่มันโง่จริงๆหลังจากนั้นนางเอกก็ออกจากถ้ำเพื่อไปตามหาเยียนอิงโจแต่แล้วก็พบว่านอกถ้ำน่ะมีคนล้อมอยู่เป็นจำนวนมากทันใดนั้นก็มีเสียงดังขึ้นมาจากนอกถ้ำไป๋เฟิงซี ท่านจงมอบป้ายขั้วการออกมาเถอะต่อมานางเอกก็พูดสวนออกไปว่าข้าเนี่ยไม่มีป้ายอะไรทั้งนั้นพวกเจ้ารีบไปเถอะอย่าทำให้ข้าโมโหเลยต้องบอกก่อนครับว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนก็คิดว่านางเอกเนี่ยเป็นคนชิงป้ายขั้วการมาจากเยียนอิงโจแล้วก็คนที่ล้อมอยู่หน้าถ้ำเนี่ยประมาณ 30-40 คนได้จากนั้นเนี่ยก็มีชายร่างใหญ่พูดขึ้นทำนองว่าเจ้าอย่ามาโกหกเลยเยียนอิงโจน่ะเจ้าเป็นคนช่วยไว้ตอนนี้เขาสลบไม่ได้สติถ้าเจ้าจะชิงไปเนี่ยมันก็ง่ายนิดเดียวถ้าไม่ใช่เจ้าเอาไปแล้วจะมีผู้ใดอีกพอคนร่างใหญ่คนนี้เนี่ยพูดจบก็ปรากฏว่าถูกผ้าภูษาขาวของนางเอกเนี่ยพันคอเรียบร้อยแล้วนางเอกครับก็พูดออกไปว่าข้าเนี่ยบอกแล้วไงว่าข้าเนี่ยไม่ได้เอาไปข้าไป๋เฟิงซีไหนเลยกล้าทำแต่ไม่กล้ารับแล้วก็คลายผ้าที่พันคอคนร่างใหญ่นั้นออกต้องบอกก่อนครับว่าการใช้ผ้าพันคอคนร่างใหญ่นี้เนี่ยได้แสดงให้ถึงความโหดของนางเอกเป็นอย่างมากซึ่งในนิยายเนี่ยก็บรรยายว่าชายร่างใหญ่ที่ถูกผ้ารัดคอเนี่ยคล้ายกับว่าเขาเนี่ยได้ไปเที่ยวรอบตำหนักของพญายมบาลต่อมาครับก็มีคนพูดขึ้นอีกว่าในเมื่อป้ายขั้วการเนี่ยไม่อยู่กับท่านเช่นนั้นโปรดบอกร่องรอยของเยียนอิงโจให้ข้าเถอะนางเอกก็ถามขึ้นว่าเจ้าเนี่ยเป็นใครที่ถามข้าผู้ที่ถามครับก็บอกว่าข้าเนี่ยชื่อลิงหูจีมาจากซังโจรับคำสั่งจากนายท่านอ๋องให้นำป้ายขั้วการกลับมหานครเพื่อสงบสถานการณ์ในใต้ล่าที่กำลังปั่นป่วนเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราก็จะเรียกว่าจอมยุทธลิงนะครับส่วนจอมยุทธลิงเนี่ยก็พูดขึ้นว่าไม่ว่าท่านเนี่ยจะพูดยังไงข้าก็เชื่อว่าท่านเนี่ยไม่ได้นำป้ายขั้วการไปแล้วจอมยุทธลิงเนี่ยก็พูดต่อว่าฉะนั้นท่านจอมยุทธหญิงโปรดบอกแก่ข้าเถอะว่าเยียนอิงโจน่ะอยู่ที่ไหนส่วนนางเอกครับก็ตอบไปว่านางเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเยียนอิงโจน่ะอยู่ที่ไหนแล้วถ้าหากพบเยียนอิงโจเนี่ยก็อย่าลืมมาบอกให้ข้าด้วยข้าเนี่ยก็มีเรื่องที่จะคิดบัญชีเยียนอิงโจเหมือนกันจอมยุทธหลิงเนี่ยตอนนี้ก็อึ้งไปครู่หนึ่งไม่คิดว่านางเอกเนี่ยอยากจะคิดบัญชีกับเยียนอิงโจเหมือนกันหลังจากนั้นครับก็มีคนพูดขึ้นว่าท่านหลิงท่านอย่าถูกนางหลอกนะป้ายขั้วการเนี่ยเพียงแค่นางพลิกฝ่ามือก็ได้ครอบครองไหนเลยนางจะไม่ชิงไปหลังจากคนพวกนั้นเนี่ยพูดจบจอมยุทธหลิงเนี่ยก็พูดขึ้นว่าพวกเจ้าน่ะหุบปากไปเลยไป๋เฟิงซีตั้งแต่เข้ายุทธภพมาก็ทำแต่เรื่องดีๆไม่ขัดคุณธรรมสมควรให้พวกเจ้าเนี่ยลบหลู่หรือไม่ ส่วนนางเอกก็ตกใจกับคำพูดของจอมยุทธลิงแล้วก็พูดขึ้นว่าทำไมท่านเนี่ยมั่นใจว่าข้าเนี่ยไม่ใช่คนถ่อยจอมยุทธลิงครับก็ตอบไปสั้นๆว่าข้าน้อยเนี่ยรู้แล้วก็พูดต่อว่าในเมื่อท่านเนี่ยไม่รู้ว่าเยียนอิงโจอยู่ที่ไหนข้าก็ขอตัวก่อนและมันก็จากไปพร้อมกับพวกคนที่มากับมันแต่ก็ยังมีคนที่เหลืออยู่ที่ยังเชื่อว่านางเอกเนี่ยต้องเป็นคนที่ชิงป้ายขั้วการไปแน่นางเอกก็ขู่ขึ้นว่าข้าเนี่ยไม่ใช่พระโพธิสัตว์ที่มือเนี่ยไม่เคยเปื้อนเลือดมาก่อนนางก็ปล่อยผ้าภูษาขาวออกมาปล่อยจิตสังหารใส่คนที่ยังเหลืออยู่ส่วนคนพวกนั้นน่ะถึงขนาดที่ต้องเดินลงปราณเพื่อรับจิตสังหารของผ้าภูษาขาวผืนนั้นเลยพอผ่านไปได้สักพักนางเอกก็เก็บผ้าภูษาขาวกลับคืนแล้วก็พูดว่าพวกเจ้าเนี่ยไปเสียเถอะข้าเนี่ยไม่อยากเห็นเลือดแล้วแต่คนพวกนั้นเมื่อคิดถึงป้ายขั้วการก็ไม่มีใครไปสุดท้ายเนี่ยนางเอกก็ได้เหาะหนีไปอย่างรวดเร็วต่อมานางเอกก็มาถึงยอดเขาเซียนซานซึ่งยอดเขานี้เนี่ยสามารถมองเห็นได้ทุกทิศทุกทางหลังจากนั้นเนี่ยนางก็คิดว่านางเนี่ยจะไปทางไหนดีพอมองไปทางตะวันตกก็พบว่ามีทหารรักษาเมืองแห่งเปยโจวรออยู่ทางใต้เนี่ยก็มีเงาดำ 3-4 สายที่เป็นยอดฝีมือรออยู่พอมองไปทางเหนือเนี่ยก็พบว่าเป็นชาวยุทธที่กำลังไล่ล่าอยู่พอมองไปทางทิศตะวันออกก็ไม่เห็นอะไรเลยเงียบเป็นพิเศษต้องบอกก่อนเลยครับว่านางเอกเนี่ยรู้ว่าทางทิศตะวันออกที่เงียบเป็นพิเศษเนี่ยเป็นที่ที่อันตรายที่สุดต่อมานางเอกก็พูดขึ้นว่าเยี่ยนอิงโจเจ้าตายไปแล้วหรือยังหรือว่าเจ้าเนี่ยยังมีชีวิตอยู่แล้วนางก็เริ่มเดินลงจากเขาไปตัดมาที่พระเอกครับเฮยเฟิงซีที่หอเซียนเมาไม้ตอนนี้เนี่ยกำลังจัดงานเลี้ยงกับพวกชาวยุทธพอทุกคนดื่มกันไปได้สักพักเนี่ยก็มีแต่คนที่เมาแล้วก็หลับไปกันหมดขณะนั้นเองจงหลีเนี่ยที่เป็นผู้ติดตามของพระเอกก็ได้นำจดหมายมอบให้แก่พระเอกจากนั้นเนี่ยพระเอกก็ได้อ่านจดหมายแล้วก็ยิ้มขึ้นบางๆแล้วก็พูดว่าในเมื่อทุกท่านเนี่ยเมาหมดแล้วเฟิงซีก็ขอตัวลาก่อนต้องบอกก่อนครับว่าผู้ติดตามของพระเอกเนี่ยมี2คน คนแรกชื่อจงหลีอีกคนชื่อจงหยวนนะครับกลับมาที่นางเอกที่ตอนนี้เนี่ยกำลังลงจากเขาก็รู้สึกว่ามีเสียงหอบของสัตว์ร้ายเนี่ยดังเข้าหูของนางจากนั้นนางก็นิ่งเงียบรอฟังเสียงนั้นอีกครั้งแล้วเสียงหอบนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้งนางจึงพุ่งเข้าหาแต่ปรากฏว่ามีกระบี่สายหนึ่งพุ่งเข้าโจมตีนางแต่ด้วยความเก่งของนางเนี่ยก็ใช้ผ้าภูษาขาวของนางเนี่ยพันรอบกระบี่นั้นเอาไว้หลังจากนั้นนางก็ได้กลิ่นคาวเลือดปรากฏว่าผู้ที่โจมตีนางคือเยียนอิงโจแล้วนางเอกเนี่ยก็พูดขึ้นว่าอาการของเจ้าเนี่ยทรุดลงอีกแล้วเหรอนางเอกเนี่ยก็ได้เดินไปที่เยียนอิงโจแล้วก็นำยาที่ขโมยจากประมุขหาเนี่ยก็มียาเม็ดพุทธจิตแล้วก็ยื่นให้เยียนอิงโจเนี่ยกินไป2เม็ดจากนั้นครับนางเอกก็ยื่นมือเข้าไปที่ชายโครงของเยียนอิงโจปรากฏว่าแผลที่ถูกแทงนั้นไม่ดีขึ้นเลย นางที่รู้แบบนั้นครับก็กระตุกหัวใจสะท้านใจเป็นหนึ่งครั้ง จากนั้นเนี่ยนางก็ฉีกเสื้อผ้าของเยียนอิงโจออกแล้วก็ใช้ยาเนี่ยโรยแผลของเยียนอิงโจ ต่อมาครับนางเอกก็พูดขึ้นว่าเจ้าถอดเสื้อผ้าออกข้าจะใส่ยาให้ ครั้งนี้ครับเยียนอิงโจไม่มีอาการเขินใดๆเลยแล้วก็ถอดเสื้อผ้าออกตามที่นางบอกโดยที่นางเอกครับก็พูดขึ้นว่าข้าเนี่ยนึกว่าเจ้าจะหนีออกไปจากถ้ำโดยที่ไม่สวมเสื้อผ้าแล้ว แล้วนางเนี่ยก็ถามต่อว่าเจ้าเนี่ยไปเอาเสื้อผ้าที่ไหนมา ส่วนเยียนอิงโจครับก็บอกว่าข้าเนี่ยฆ่าคนไปหนึ่งคนแล้วก็นำเสื้อผ้าของมันมาใส่แล้วนางเอกเนี่ยก็ได้ช่วยเยียนอิงโจถอดเสื้อผ้าออกอย่างนิ่มนวลต้องบอกก่อนครับว่าตอนนี้เนี่ยพิษในตัวเยียนอิงโจเนี่ยกระจายไปทั่วร่างหน้าซีดขาวปากเป็นสีม่วงดำส่วนความรู้สึกนางเอกที่มีต่อเยียนอิงโจเนี่ยเหมือนจะมีความห่วงใยมากขึ้นเรื่อยๆแล้วต่อมานางเอกครับก็ถามเยียนอิงโจว่าทำไมเจ้าไม่รอให้ข้ากลับมาแต่เยียนอิงโจเนี่ยก็ไม่ได้พูดอะไรจากความเห็นของผมนะครับคิดว่าเยียนอิงโจที่ไม่ได้สวมใส่เสื้อผ้าเนี่ยน่าจะเขินนางเอกจึงหนีออกมาคนเดียวก่อนที่นางเอกจะกลับมาหลังจากที่นางเอกเนี่ยได้ถอดเสื้อผ้าของเยียนอิงโจจนเสร็จนางก็ได้เริ่มใส่ยาให้เยียนอิงโจส่วนตอนนี้เนี่ยเยียนอิงโจก็สลบไม่ได้สติต้องบอกก่อนครับว่าฉากนี้เนี่ยเป็นฉากที่นางเอกเนี่ยมีความใกล้ชิดกับเยียนอิงโจเป็นอย่างมากซึ่งในนิยายครับก็บรรยายว่าทั้งสองเนี่ยใกล้กันจนสามารถได้ยินลมหายใจของอีกฝ่ายส่วนเยียนอิงโจเนี่ยก็รู้สึกว่ามีมือเย็นๆกำลังเลื่อนไหลไปทั่วร่างกายเขาเนี่ยก็หวังให้การใส่ยานี้เนี่ยเสร็จไปโดยเร็วแต่อีกใจหนึ่งของเยียนอิงโจเนี่ยก็ไม่อยากให้การใส่ยานี้เสร็จแล้วก็นางเอกเนี่ยก็เหมือนจะเริ่มชอบเยียนอิงโจขึ้นมาแล้วทั้งคู่เนี่ยหลังจากใส่ยาเสร็จก็ต่างหน้าแดงใจเต้นเร็วนิ่งเงียบไม่พูดไม่จาต้องบอกกันครับว่าฉากนี้ในนิยายการใส่ยาของนางเอกกับเยียนอิงโจได้บรรยายไว้ยาวมากถ้าใครอยากจะรู้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ต่อมาครับก็มีประกายดาบพุ่งเข้าโจมตีเยียนอิงโจกับนางเอกและคนที่มาก็คือกลุ่มคนชุดดำ10คนแล้วคนชุดดำพวกนั้นเนี่ยก็ล้วนแต่เป็นยอดฝีมือทั้งสิ้นแล้วคนชุดดำเนี่ยก็แบ่งออกเป็น4คนเข้าโอบล้อมเยียนอิงโจส่วนอีก6คนเนี่ยเข้าโอบล้อมนางเอกและการต่อสู้เนี่ยก็ได้ดำเนินไปทำให้ป้ายขั้วการเนี่ยหล่นออกจากตัวของเยียนอิงโจและพวกชุดดำ4คนที่เห็นก็กำลังเข้าไปเอาแต่นางเอกครับก็ได้คว้าป้ายขั้วการมาไว้ในมือทำให้นางเอกเนี่ยต้องถูกพิษจากป้ายขั้วการเพราะเอียนอิงโจได้วางพิษไว้บนป้ายขั้วการเรื่องราวเหตุการณ์จะเป็นเช่นไรทุกคนโปรดติดตามตอนต่อไป วันนี้ทางช่องยุทธจักรนิยายต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้แล้ว